สวัสดีครับ เชิญครับ สมุทรสาครเนาะ
ขึ้นทางด่วนนะคะ
ได้ครับ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง punnalife นะครับวันนี้ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยวันนี้ สตาร์ทตั้งแต่ตีห้านะครับ ตีห้า ตีห้าครึ่งนะครับ ล้างรถทำความสะอาดนะครับ เปิดระบบ ครับ เปิดระบบปุ๊บ มีลูกค้าเรียกทันทีเลยนะครับ จากแถวอ่อนนุชครับ มาที่สมุทรสาครครับผม ค่าโดยสาร 492 บาทครับ บวกค่าทางด่วนอีก 50 บาทครับ ได้ที่ 543 บาท นะครับ เป็นรอบแรกครับ ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานระยะทางทั้งหมด 60 กิโลเมตรเลย ตีเป็นเท่าไหร่ กิโลเมตรละ 9 บาท ก็ตอนนี้กำลังขับรถเข้าไปในเขตเมืองนิดนึงครับ ตอนนี้เส้นพระราม2นะครับ เส้นพระราม2บางส่วน ก็คือถนนดีเลยนะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่ยังต่อเติมยังสร้าง ทางด่วนอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะดูอันตรายอยู่ ที่เห็นข่าวเนาะ ก็ รู้สึก <laughs> เสียวๆเหมือนกันนะ <laughs> ขับรถผ่านมาก็รู้สึกเสียวๆ ก็เริ่มต้นวันครับ ว่าจะเริ่มทำภารกิจ 10 รอบของ Bolt ครับ 10 รอบของ Bolt จะได้นะครับภารกิจย้ำภารกิจกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ภารกิจวันนี้ก็คือ 10 รอบ 10 เที่ยวนะครับของ Bolt นะครับ จะได้ยอดเงินจำนวนเท่าไหร่ และใช้ระยะทางทั้งหมดไปเท่าไหร่กันนะครับ โอเค เริ่มต้นวันด้วยระยะทางที่ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ 60 กิโลเลย 500 กว่าบาท ตอนนี้ก็ได้เงินเข้ามาในระบบแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขับรถ หาลูกค้ากันต่อครับผม ไปกันเลยวู้
พอขับมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีลูกค้าคนที่2ครับ เรียกมาจากแถวสมุทรสาครเหมือนกันนะครับ วิ่งไปตรงแถวพระราม2ครับ ครับผมค่าโดยสารครับทั้งหมด 212 บาทนะครับ ลูกค้ามีส่วนลดอยู่ที่ 32 บาทครับ เหลือค่าโดยสารทั้งหมด 180 บาทครับ ระยะทางทั้งหมดใช้เวลาทั้งหมด 39 นาทีนะครับ รอบนี้ครับลูกค้าสแกนจ่ายทั้งหมด 180 บาทครับผม
หลังจากที่รับส่งลูกค้านะครับ รับตรงแถว แถวไหนล่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวไหนนะครับ มาส่งตรง วัดมัธยมวัดสิงห์ครับราม2นะครับ ค่าโดยสารตะกี้นี้ทั้งหมดนะครับ 221 บาทครับ แล้วก็ลูกค้ามีส่วนลด 32 บาทครับทำให้ ค่า โดยสารถูกลงไปอีกนะครับเหลือ 180 นะครับ มาส่งเด็กๆครับ เหมือนเป็นเด็กมัธยมมา ทำกิจกรรมกันนะครับ เรายังไม่รู้หรือว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหน <laughs> ขับไปเรื่อยก่อนครับ ตรงแถวพระราม2มาสรุปการเดินทางกันสักนิดหนึ่งครับ ตอนนี้เราเดินทางใช้ระยะทางทั้งหมด 99.6 กิโลเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไปทั้งหมด 2 ชั่วโมง 15 นาทีครับ อัตราเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ 14.4 กิโลต่อลิตรครับผม 2 ชั่วโมงได้ 2 เที่ยวครับ แต่ละเที่ยวแต่ละการเดินทางใช้ระยะทางไกลเหมือนกัน นะครับ ระยะทางค่อนข้างไกลแล้วก็ใช้เวลานาน ภารกิจกันอีกสักนิดนึงครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือขับครบ 10 เที่ยว 10 รอบนะครับ จะได้เงิน เท่าไหร่กันนะครับ ระยะทางเท่าไหร่กันนะครับ เดี๋ยวขับไปเรื่อยก่อนครับ ยังไม่มีลูกค้าเรียกมาแถวนี้ รอบที่ 3 เรียกเข้ามาแล้วนะครับครับก็ ระยะทางไปรับลูกค้าครับ 4.6 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา 11 นาทีครับ ค่าโดยสารครับที่จะไปส่งนะครับ ทั้งหมด 500 กว่าบาทเลยนะครับ ไปส่งตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม ข้ามฝั่งกันเลยครับผม โอ้ย ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 500 กว่าบาท ไปรับลูกค้าครับ ใช้เวลาประมาณ 11 นาทีครับผม ไปกันเลยวู้ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ รับจากตรงแถวถนนเทิดไทยครับ รับมาส่งตรงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ โอ้ระยะทาง ไกลเหมือนกันครับ ค่าโดยสาร 467 บาทครับ แต่ลูกค้าให้ทิปมาด้วยนะครับ ให้มา 500 เลย ขอบคุณลูกค้ามากครับ ระยะทางค่อนข้างไกลครับ แล้วก็มาทั้งหมด 4 ท่านนะครับ เดี๋ยวอาจจะพักเบรกกันสักนิดนึงครับ ไป เข้าห้องน้ำห้องท่า กินกาแฟก่อนรู้สึกง่วงนอน <laughs> ตื่นแต่เช้ามากเลย ไม่ได้ตื่นแต่เช้าขนาดนี้นะ เราไป เข้าห้องน้ำกันก่อนครับ แล้วค่อยมาเปิดระบบรับลูกค้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด 3 เที่ยวแล้วนะครับ 3 เที่ยวมีแต่เที่ยวไกลๆทั้งนั้นเลย ครับ เดี๋ยวไปพักกันก่อนครับผม เดี๋ยวมาเปิดระบบใหม่ รับลูกค้ากันใหม่ครับ ไปกันเลยวู้ หลังจากที่เปิดระบบ ของ Bolt มานะครับ ประมาณเกือบจะ 20 นาทีละ ไม่มีลูกค้าเรียกเลย โอ้20 นาทีแล้วช่วง low season มา จริงเหรอ บ่นปุ๊บมาปุ๊บเลย รามคำแหง52ไป รับลูกค้ากันครับ รามอินทรา19ครับนึกว่าจะไม่มีลูกค้าเรียกมาละ โอ้ นี่เป็นลูกค้าคนที่4นะครับ ของ ภารกิจวันนี้นะครับกำลังไปรับครับผมอีกประมาณ10นาทีครับ2กิโล7ครับผม ไม่รู้ว่าเป็น เอฟเฟกต์จากหลังปีใหม่เปล่านะ ที่แบบไม่ค่อยมีลูกค้าเรียก พี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคยขับมาก่อนอยากจะรู้ว่าช่วงเนี้ยช่วงหลังปีใหม่เนี่ยมัน เงียบๆไหม เมื่อเช้าผมก็เปิดระบบไว้นานเหมือนกันนะกว่าจะมีลูกค้าเรียก เนี่ยก่อนปีใหม่ใช่ป่ะมันก็จะแบบรอประมาณสัก5นาที นะครับก็จะมีเรียกทันที ก็คือประมาณ5นาทีอ่ะมีลูกค้าเรียกเลย นะครับแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันประมาณ โอ้โหอันนี้10กว่าเลยนะ10เกือบจะ20เลยนาทีอ่ะวนไปเรื่อยครับตอนนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีลูกค้าเรียก เดี๋ยวไปรับลูกค้าครับ สวัสดีครับเชิญครับ ไปรามคำแหงใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่
อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เพิ่งส่งลูกค้าคนที่4ไปเรียบร้อยแล้วฮะรับจากตรงแถวรามอินทราครับ มาส่งไกลเหมือนกันนะ วันนี้รู้สึกได้แต่รอบเที่ยวไกลๆเลย <laughs> ทุกคน รามอินทรามาส่ง รามคำแหงครับรามคำแหง52ค่าโดยสารครับทั้งหมด210บาทครับลูกค้ามีส่วนลดเหลืออยู่160กว่า169ประมาณนี้ฮะ ครับ แล้วก็มีลูกพอส่งเสร็จนะครับก็มีลูกค้าเรียกคนถัดมาทันทีเลยครับตรง รามคำแหง50ครับ ใกล้ๆกัน นะฮะไปส่งแถวราชเทวีครับน่าจะรถติดเหมือนกันนะช่วงนี้ ไปเดี๋ยวไปรับลูกค้าครับคนที่5นะครับคนที่5สรุปการเดินทางกันสักนิดหนึ่งครับตอนนี้การเดินทางทั้งหมดที่เรา อยู่ การเดินทางทั้งหมดนะครับตอนนี้เดินทางทั้งหมด197กิโลเมตรนะครับเวลาในการเดินทางครับ4ชั่วโมง58นาที นะครับแล้วก็อัตราเฉลี่ยครับอัตราสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ 14.0 ครับ น่าจะอีกประมาณ5นาทีครับค่าโดยสารรอบนี้นะครับเป็นเงินสดครับ เป็นเงินสดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่าโดยสารอยู่ที่219บาทนะครับ ตอนแรกว่าจะพักแล้วนะรถติดมากเลย ตรงรามอินทรามาเข้าเส้น สาธุประดิษฐ์ นะครับสงสัย มีอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็เพิ่งเคลียร์ออกไป ครับแต่ค่าโอ้ลูกค้าคนไหนเนี่ยลูกค้าคนไหน สวัสดีครับ คุณอาริซา
อลิสะ
อาร์เซียโอเค
Hello, hello.
โอเคฮัลโหล โอเคราชเทวี right
Yes.
โอเค Okay,
Yeah, there is fine.
Wait a minute.
All right. Thank you, thank you.
Okay. Wait, wait, wait. Okay. Come.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you.
เย้ครับทุกคน โอ้ย รถติดมาก มากๆเลยครับ <laughs> ขอออฟไลน์ก่อน ทันไหมออฟไลน์ทันไหม ว่าแล้วออฟไลน์ไม่ทัน ไปไหนเนี่ยคนปากเกร็ดโอ้ยไม่ไป ไม่ไหวแล้วจ้า ของทัน ไม่ไหวแล้ว รถติดมากเลยจ้ะ โอ้โห อัตราการรับงานยิ่งตกต่ำอยู่ เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางครั้งล่าสุดกันนิดนึงครับ รอบที่ 5 ครับ ผมบอกผิดนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเงินสดครับ แต่ลูกค้าตัดเป็น ผ่านบัตรเครดิตครับ ทั้งหมด 219 บาทครับระยะทางไม่ไกลนะครับ แต่มาตรงราชเทวีตรงประตูน้ำครับ ทำให้รถติดมาก การเรียกใช้งานก็ น่าจะมีเยอะอยู่ช่วงนี้ครับ ความต้องการเยอะอยู่ โอ้โห ดีเลย สีแดงเลย นะครับ ภารกิจวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอต่อเป็นอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับ เป็นรอบบ่าย นะครับ ตอนนี้ได้ทั้งหมด 5 รอบเนาะ ได้ทั้งหมด 5 รอบการเดินทางครับ ยังเหลืออีก 5 รอบการเดินทางนะครับ ซึ่ง จริงๆน่าจะได้ครบตั้งแต่เช้าละ <laughs> แต่เจอรอบการเดินทางที่มันไกลนะฮะ ไกลมากๆแต่ละจุดนะครับ การเดินทางค่าใช้จ่ายในการค่าใช้จ่ายในรอบแต่ละรอบครับ ค่อนข้างสูงเลย นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งเป็นช่วงบ่ายหรือว่าอีก ช่วงค่ำไปเลยนะครับ อีก 5 รอบ
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้เราเอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะครับ รอบที่ 1 ถึงรอบที่ 5 นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ ใน EP ถัดไปเราจะมาทำให้ดูกันครับว่าตั้งแต่ รับลูกค้าคนที่ 6 ถึงคนที่ 10 เราจะได้ค่าใช้จ่ายกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามทุกช่องทางเลย นะครับ มีทั้ง TikTok มีทั้ง Facebook แล้วก็มีทั้ง YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามหรือมีข้อติชมยังไงก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ ต้องการที่จะแนะนำนะครับ หรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ต้องการแชร์นะครับ สามารถที่จะพิมพ์ในส่วนของคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ได้เต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมพร้อมรับฟังแล้วก็พร้อมปรับปรุงทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับใน EP นี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ EP ต่อไปด้วยนะครับ ในภารกิจ ขับ Bolt 10 รอบ 10 เที่ยวนะครับ ได้เงินเท่าไหร่ กันนะครับ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ